ที โอ เอ Gold สีทอง ที โอ เอ สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง ที โอ เอ แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยด้วย มู TALK podcast ที่จะพูดถึงเรื่องความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องเล่า mythology ที่ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันมา วันนี้อยู่กับแจ็ค blackjack นะครับ คอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ย น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็น process ที่เราเจอในทุกค่ำคืน แต่ว่าเราอาจจะไม่มีความรู้มากพอ หรืออาจจะมี fact บางอย่างที่อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ process เหล่านี้ที่เกิดขึ้น และเคยสงสัยกันไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้น process ที่เกิดขึ้น มันเป็นความจริง หรือเราแค่มโนไปเอง คอนเทนต์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือเรื่องความฝัน ประตูเชื่อมมิติ หรือแค่ภาพลวงตาทางจิต เรามาดูกันก่อนว่าวิทยาศาสตร์เรื่องเกี่ยวเรื่องของการนอนเนี่ยเป็น process ที่ร่างกายเราจะมีการพักผ่อน แต่สมองเราไม่เคยมีการพักผ่อน ต้อง เรียกได้ว่าเอาไอเดียนี้ใส่ไว้ในหัวกันว่า เวลานอนคือร่างกายพักแต่สมองไม่เคยพัก มันจะมีช่วง process หรือ stage ของสมองที่เกิดขึ้นในระหว่างการนอนเนี่ยที่เขาเรียกว่า อาร์ อี เอ็ม sleep หรือว่าเป็น rapid eye movement ที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ตาของเราเนี่ยกรอกไปกรอกมาอย่างรวดเร็ว สมองใน process นี้จะทำงานหนักแบบเดียวกันกับตอนที่เรากำลังตื่นขึ้น คลื่นสมองจะมีความถี่สูงขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝันจะเกิดขึ้นมากที่สุด ซึ่งกระบวนการนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันเป็นการ defragment หรือเป็นการจัดระเบียบข้อมูล หรือขยะทางอารมณ์ที่คุณเจอมาในแต่ละวัน ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณได้หรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นไปได้ เพราะว่าในช่วง อาร์ อี เอ็ม sleep เนี่ยจิตจะคลายการยึดเกาะจากกายหยาบทำให้สภาวะจิตเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันกับเหมือนกับตอนที่เราทำการทำสมาธิหรือเป็นกายละเอียด จึงเป็นช่วงเวลาที่เราจะสัมผัสกับมิติที่ซับซ้อนหรือพลังงานที่ซับซ้อนได้มากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนในเชิงของ detail ก่อนว่า วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการนอนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง stage การหลับของมนุษย์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองช่วงใหญ่ๆ และจะเกิดขึ้นเป็น cycle เหมือนที่ทุกคนเคยได้ยินกันคำว่า sleep cycle หรือวงจรการนอน ซึ่งหนึ่งวงจรการนอนเนี่ยจะเน้นเวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีต่อรอบ และแบ่งเป็นสองรอบใหญ่ๆ ดังนี้ครับ รอบแรกคือ non อาร์ อี เอ็ม sleep ซึ่งเป็นช่วงการหลับธรรมดา มี สาม ระยะ ระยะที่หนึ่งคือ stage ที่เขาเรียกว่า เอ็น หนึ่ง เรียกว่าหลับหลับตื่นตื่น เคยได้ยินไหม เป็นช่วงรอยต่อระหว่างตอนที่เรากำลังตื่นกับเวลาหลับ เมื่อเราเริ่มหลับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงเวลานี้จะกินระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สมองเนี่ยจะเริ่มทำงานช้าลง มันมีปรากฏการณ์ที่มันน่าสนใจเกิดขึ้น เคยได้เคยได้ยินหรือเคยรู้สึกไหมว่าเวลาที่เราเพิ่งหลับไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนกำลังตกเหวแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา process เนี้ยหรือว่าปรากฏการณ์เนี้ยเขาเรียกว่า hypnic jerk ซึ่งมันเป็นอาการสะดุ้งเหมือนกับตกเหวในช่วงนี้เกิดจากการที่เหมือนกับร่างกายยังยังทำการหลับไม่สนิทและประสาทสัมผัสของเรามันจะมีการตื่นขึ้นอยู่ มันจะเป็นการเหมือนเป็น transition ที่มันไม่ complete เกิดขึ้นระหว่างสภาวะของจิตกับร่างกาย ซึ่งคลื่นสมองที่ทำงานในช่วงนี้หรือในช่วงของ เอ็น หนึ่ง เนี่ยเขาจะเรียกว่า alpha wave ซึ่งมีความถี่ประมาณ แปดถึงสิบสาม เฮิรตซ์เป็นคลื่นที่เกิดขึ้นตอนที่เราพักผ่อน หลับตาลงแต่ยังไม่หลับเป็นเหมือนกับเป็นสะพานไปสู่โลกภายในที่อยู่ในจิตใจของเรา stage ที่สอง หรือที่เรียกว่า เอ็น สอง เนี่ยจะเป็นสภาวะหรือ stage ที่หลับจริงและอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยจะลดลงหัวใจเราจะเต้นช้าลง เราใช้เวลาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการนอนเนี่ยใน stage นี้ และคลื่นความถี่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่าคลื่น theta wave หรือช่วงประมาณ สี่ถึงแปด เฮิรตซ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งจะพบมากทั้งใน stage หนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้ และใน stage สองที่เป็น เอ็น สอง ปัจจุบัน ซึ่ง theta wave เนี่ยจะเป็นคลื่นของจินตนาการและการเรียนรู้ในระดับลึกๆ ซึ่งในเด็กวัยเด็กหรือเด็กๆเนี่ยจะมีคลื่นจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะ และมาสู่ stage ที่สามที่เรียกว่า เอ็น สาม เป็นจุดที่หลับลึกที่สุด หรือที่เขาเรียกว่า deep sleep deep sleep เนี่ยร่างกายจะเกิดการซ่อมแซมตัวเอง และหลั่ง growth hormone ออกมา จุดสังเกตเนี้ยช่วงนี้จะเป็นจุดที่เราจะปลุกคนที่นอนหลับอยู่ตื่นยาก wave ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จะเรียกว่า delta wave ซึ่งมีความถี่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สี่ เฮิรตซ์ คลื่นช่วงหลับลึก เอ็น สาม เนี่ยจะเหมือนกับน้ำที่ลึกและนิ่งสนิทที่สุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สงบแล้วก็มีคุณค่าที่สุดของการนอน ใครที่นอนหลับได้ลึก มีถ้าใครที่ใส่พวก wearable device ต่างๆเนี่ยแล้วทำการ track เรื่องของการนอนเนี่ยยิ่งคุณมี deep sleep มากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะยิ่งพักผ่อนได้ดีขึ้นเท่านั้น ทีนี้ stage แรกแบ่งออกเป็นสาม stage ย่อย มาสู่ stage ที่สอง คือ อาร์ อี เอ็ม sleep ที่จะบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นช่วงที่เราเรียกว่าหลับฝัน ซึ่งเรียกว่าเป็นช่วงที่มีความเป็นจินตนาการ มีความสนุกสนานเกิดขึ้นที่สุดในช่วงนี้ อาร์ อี เอ็ม sleep เนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่หลับไปแล้วสักประมาณ เก้าสิบ นาที และจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ในรอบหลังๆของคืน คำว่ารอบหลังๆของคืนเหมือนที่จะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า sleep cycle เนี่ยมันจะเกิดเป็น cycle เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน เกิดจากหลับไปแล้วประมาณ เก้าสิบ นาที และจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ในรอบหลังๆของ cycle ของคืนนั้นๆ ซึ่งอย่างที่จะบอกไปแล้วว่ารอบการนอน sleep cycle ในหนึ่งคืนเนี่ยจะเกิดหลายๆ cycle เกิดขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึง มักจะฝันเห็นหรือฝันชัดมากตอนช่วงเช้ามืดก่อนที่จะตื่นนอน เพราะเราอยู่ในช่วง อาร์ อี เอ็ม sleep ก่อนที่จะตื่นนอน ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า paradoxical sleep หรือสภาวะที่เป็นย้อนแย้ง เพราะร่างกายเนี่ยเหมือนกับร่างกายเนี่ยเหมือนได้ชัตดาวน์ตายไปแล้ว กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตหรืออาจจะเกิดภาวะผีอำเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้หรือที่เขาเรียกว่า sleep paralysis เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยละเมอไปต่อยหรือไปเตะหรือไปขยับร่างกายตามความฝัน เคยไหมเช่นบางทีเราเราฝันว่าเราเดินอยู่ในช่วง อาร์ อี เอ็ม sleep เนี่ย paradoxical sleep เนี่ยจะเป็นตัวล็อกไว้ไม่ให้เราลุกขึ้นมาเดินไปตามความฝัน เพราะว่าตาเรายังปิดอยู่มันจะเป็นอันตรายเกิดขึ้นมาก ในช่วงนี้สมองจะตื่นตัวแบบสุดขีด โดยที่ wave ที่ทำงานในช่วง sleep ช่วงนี้จะเรียกว่าเป็น beta wave หรือเป็น gamma wave ช่วง สิบสี่ถึงหนึ่งร้อย เฮิรตซ์และเนี่ยแหละคือจุดพีคเพราะว่า อาร์ อี เอ็ม sleep เนี่ยคลื่นสมองจะพุ่งสูงขึ้นมาอยู่ในระดับที่เป็น beta หรือแกมมาเป็นแบบเดียวกันที่สมองเรากำลังตื่นตัวอยู่ หรือเป็นช่วงที่เวลาที่เรากำลังทำสมาธิขั้นสูงอยู่นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าในมุมมองของพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเขาบอกกันว่าความฝันมีกี่ประเภท ในพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าความฝันมีทั้งหมด สี่ ประเภท ตามคัมภีร์สารัตถสังคหะเนี่ยเขาบอกไว้ว่า สี่ ประเภทนี้หนึ่งคือธาตุโคภะหรือธาตุพิการ คือกินอิ่มเกินไป นอนท่าไม่ดีเจ็บป่วย ร่างกายเนี่ยจึงส่งสัญญาณมาเป็นแบบฝันร้าย ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเชื่อถือไม่ได้ เช่นแบบว่ากินอิ่มเกินไปทำให้รู้สึกว่านอนไม่หลับรู้สึกแบบขยับตัวไม่ได้นู่นนั่นนี่กินอิ่มเกินไป สองคือจิตอาวรณ์หรือว่าจิตที่เราคิดไปเอง เก็บเรื่องที่เรากังวลไปฝันคุณพ่อคุณแม่มีความกังวลถึงว่าเออลูกชายลูกสาวจะเป็นอย่างไร หรือ เห็นอะไรในแบบที่แบบว่าฝันถึงลูกสาว แบบว่าจะเกิดเหตุการณ์นู่นนี่ อันนี้เกิดจากการที่ว่าจิตเราเป็นกังวลเกินไปเอง สาม เทพสังหรณ์หรือว่าที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาส่งเมสเสจหาเรา เทวดาหรือการละเอียดเนี่ยต้องการมาเตือนหรือมาจะมาให้โชคมักเป็นฝันที่ชัดเจนมากเหมือนจริง ซึ่งก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเราเรียนรู้เรื่องของลักษณะของพุทธศาสนาหรือคำสอนในศาสนาไปก่อน ยังไม่ได้บอกว่าไหนจริงไม่จริง สี่ บุพนิมิตหรือว่ากรรมบันดาล ฝันเนี่ยจะเป็นการบอกเหตุถึงอะไรที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า ตามแรงบุญแรงกรรมที่เราได้สะสมกันมา เช่นฝันว่าฝันว่าได้อุ้มพระ ฝันว่าถูกงูรัด หรือต่างๆที่ดูมีลักษณะของความเป็นเป็นเทพ ความเป็นแฟนตาซี ก็จะเรียกว่าเป็นกรรมบันดาลหรือบุพนิมิต ทีนี้เนี่ยเรามาตั้งข้อสังเกตกันว่าเราจะแยกออกกันไหมล่ะว่าฝันแบบไหนล่ะที่เป็นแบบฝันแบบคิดไปเอง หรือฝันที่เป็น ลางบอกเหตุจริงๆ แจ็คลอง list ออกมาได้ประมาณสักห้าจุดสังเกตที่ เราจะมาดูกัน หนึ่งคือช่วงเวลาที่ฝันเป็นยังไง ช่วงเวลาที่ฝันเนี่ยถ้าฝัน random เลยทุกเวลาโดยเฉพาะช่วงหัวค่ำสักสองทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยอันเนี้ยถ้าฝันเกิดขึ้นในช่วงนี้เราคิดว่า คิดไปเอง แต่ถ้าเกิดว่า เกิดช่วงเช้ามืดช่วงตีสามถึงช่วงสว่างเนี่ยอันเนี้ย assume ได้ว่าอาจจะเป็นของจริงเพราะอะไรเพราะว่าช่วงเช้ามืดที่จะบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่า sleep cycle เราจะไปตกอยู่ในช่วงของ อาร์ อี เอ็ม sleep หรือช่วงที่จิตของเราเนี่ยตื่นรู้ที่สุดเพราะว่า gamma wave หรือ beta wave เนี่ยกำลังทำงานอย่างเต็มที่ทำให้จิตใจเรามีความละเอียดมากขึ้นอาจจะสัมผัสได้อาจจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเรื่องที่สองคือเรื่องของความคมชัดของภาพต่างๆถ้าภาพแบบมาเบอร์เบอร์ขาดขาดตอนตอนเหมือนดูหนังสลับตัดสลับไปมานู่นนี่เนี่ยอันเนี้ยอาจจะเกิดจากขยะในสมองของเราที่เราจะคิดไปเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นภาพแบบชัดเจนแบบ โฟร์ เค เห็นทุกอย่างรายละเอียดชัดเจนสีกลิ่นเสียงความรู้สึกทางสัมผัสต่างๆแน่นอนแหละอาจจะเป็นความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นความฝันที่เป็นลักษณะของลางบอกเหตุหรือความฝันที่เกิดขึ้นจริง สาม เรื่องของ reasonable ความสมเหตุสมผลถ้าเนื้อเรื่องมันมั่วซั่วมากเช่นแบบว่าแบบเดินไปตกลงไปในเหวแล้วปีนกลับขึ้นมาเดินข้ามสะพานนั้นเนี่ยคือเนื้อเรื่องมันมั่วซั่วไปหมดอันนี้แน่นอนแหละว่าความฝันเราอาจจะคิดไปเองเพ้อเจ้อไปเองแต่ถ้า เนื้อเรื่องเนี่ยมีความเป็นลำดับมีความเป็นจัดลำดับความสำคัญมีสาระสำคัญและมีความคงที่หรือมีความ constant ในเรื่องของเรื่องเล่าเนี่ยไม่ได้แบบโอ้โหวูบวาบอะไรขนาดนั้นเนี่ยตื่นมากี่ครั้งก็ยังสามารถจะจำได้แล้วก็ยังเล่าได้แม่นเหมือนเดิมเนี่ยอันเนี้ยก็ยังพอจะสามารถ assume ได้ว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง สี่ สิ่งที่ได้รับรู้ information ที่เราได้รับรู้หากว่าเป็น information ที่เรารับรู้อยู่แล้วเช่นรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่แล้วอาจจะ assume ได้ว่าสิ่งนั้นน่ะตอนที่เราฝันอาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดไปเองเช่นอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่ฝันถึงลูกชายลูกสาวอาจจะเป็นเพราะเรื่องของความเป็นห่วงความเป็นกังวลแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเช่นเดินไปในหมู่บ้านเดินไปในบ้านนี้แล้วเขาบอกว่ามีบ่อน้ำอยู่ทางด้านซ้ายซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเป็นเลขที่บ้านที่เราไม่เคยไปอันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุหรือการชี้จุดบางอย่างก็ได้ห้าข้อสุดท้ายคือความรู้สึกหลังจากที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยถ้าตื่นมาแล้วแบบเอ่อเพลียมึนหัวงง เวียนหัวแล้วความจำที่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยแบบหายไปอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะ assume ได้ว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง แต่ถ้าเกิดว่าความรู้สึกมันท่วมท้นมากๆเช่นแบบโอ้โหใจฟูจังเลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบ ใจหายเสียใจมากๆเลยอย่างรุนแรงความรู้สึกนั้นติดอาจจะติดใจไปหลายวันเนี่ยมีความเป็นไปได้แต่ค่อนข้างต่ำว่าอาจจะเป็นความฝันที่เป็นในเชิงของการบอกเหตุบางอย่างแต่อย่าลืมว่าทั้งหมด มันไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า อันไหนจะจริงหรือไม่จริงใช้วิจารณญาณแล้วก็อย่าไปยึดถือยึดติดอะไรมากส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความกังวลของเรากันเองนะครับทีนี้เรามาดูกันว่ากลไกบางอย่างเกี่ยวเรื่องของการฝันการนอนการหลับ ที่มันน่าสนใจเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ข้อแรกเรื่องของผีอำในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาใช้คำว่า sleep paralysis หรือสภาวะที่แบบกึ่งตาย ร่างกายกึ่งตาย โดยจะเกิดขึ้นในช่วงที่จะบอกไปแล้วว่า อาร์ อี เอ็ม sleep rapid eye movement ซึ่งเกิดในช่วงที่เรากำลังจะร่างกายผ่านการ deep sleep มาแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงที่ อาร์ อี เอ็ม sleep ซึ่งกำลังจะเหมือนกับจบ cycle ของการทำงานของ cycle การนอนนั้นๆ สมองเนี่ยจะยังจะมีความตื่นตัวที่สุดแต่ร่างกายจะยัง shutdown อยู่ เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ร่างกายเราลุกขึ้นไปเพื่อที่ไปทำอะไรโน่นนั่นนี่ในในระหว่างที่สมองเรากำลังทำงานอยู่ ทีนี้เนี่ยในมุมมองของสายมูทั้งหลาย หรือว่าในเรื่องของความวิญญาณเนี่ยผีอำที่ว่านี้มันก็อาจจะเกิดจากมุมมองว่าสภาวะของจิตเนี่ยกลับเข้ามาในร่างแล้ว คือเราเรามี consciousness แล้วมีความสติมีความตื่นรู้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่แบบว่า fully integrate เข้ากันกับร่างกาย เหมือนกับว่ามันยังไม่สมานเข้ากันพอดี จิตกับร่างกายเรายังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันทำให้เราอาจจะยังเห็นภาพหลอนหรือ hallucination ต่างๆ หรืออาจจะยังเห็นการได้รับ message หรือว่าการรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ในช่วงนั้นๆ เพราะว่าอย่างที่จะบอกว่า gamma wave ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ทำงานอย่างแบบพลุ่งพล่านมากๆ และ gamma wave อาจจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็นอยู่รอบตัว ข้อ สอง พี จี โอ wave เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมตอนที่เรานอนหลับเนี่ยตาเราไม่ได้ลืมตาด้วยซ้ำแต่เราเห็นภาพชัดมากเหมือนกับว่ามันอยู่ตรงหน้าเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงแบบที่เราลืมตา มันเกิดจากกระบวนการที่คลื่นไฟฟ้าที่เรียกว่า พี จี โอ wave เนี่ยที่มันพุ่งจากก้านสมองไปสู่ส่วนที่เป็นประมวลผลการมองเห็นหรือที่เรียกว่า visual cortex นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆ ในขณะที่เรากำลังหลับอยู่ กลไกที่ สาม ที่น่าสนใจคือ แล้วทำไมเราฝันไปแล้วทำไมเราตื่นขึ้นมาเราถึงแบบเฮ้ยทำไมเราจำความฝันไม่ได้เลย มันจำแบบเลือนลางเลย หรือผ่านยิ่งเวลาเราตื่นมาเสร็จปุ๊บผ่านไป ห้า นาที สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง ความฝันนั้นอะเราจะจำไม่ได้แล้ว เราจะลืมไปแล้ว มันเกิดจากว่าในตอนที่เราฝันเนี่ยมันจะมีสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่า norepinephrine เนี่ยที่ใช้ในการบันทึกความจำเนี่ยอาจจะ pronunciation อาจจะผิดเพราะว่าเราไม่ใช่วงการการแพทย์เนาะแต่ว่ามันเป็นสารตัวหนึ่งที่เป็นสารสื่อประสาทจะอยู่ในระดับที่ต่ำมาก สมองเนี่ยจึงไม่ค่อยบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในฝัน ถามว่าทำไมถึงต่ำมาก เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาที่เราหลับเนี่ยมันคือ process ของสมองที่เป็น process ที่เขาเรียกว่า defragmentation ก็คือการย่อยสลายขยะหรือว่าการจัดการระเบียบในสมองต่างๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะมีการ overwrite ข้อมูลต่างๆ เพิ่มขึ้นเข้าไปในสมอง หรือการเพิ่มข้อมูลจำนวนข้อมูลในสมอง แต่หากต้องการทริคที่จะฝึกสติให้รู้ตัวตื่น และขึ้นมาแล้วจำความฝันทันที มีเทคนิคที่จะพูดในตอนท้าย แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงหัวข้อที่ สี่ ก่อน เวลาที่เราฝันถึงคนที่เสียชีวิต คนที่เรารัก คนที่จากไปแล้วเนี่ย เคยคิดไหมว่าเขามาจริง หรือเราคิดไปเอง เอาจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการฟันธงหรอกว่ามันจะมีเครื่องมือที่วัดวิญญาณได้โดยตรง แต่มันจะมีทฤษฎีทางจิตวิทยาและก็ประสาทวิทยาที่สามารถอธิบายได้ประมาณสักสามสัญญาณที่จะยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ข้อแรก hyperrealism ซึ่งอันนี้เนี่ยทำไมเวลาที่เราฝันถึงคนตายถึงแบบเห็นภาพชัดเจนมาก ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า grief hallucination หรือการหลอนหรือการเห็นภาพหลอนจากความรู้สึกโหยหา เมื่อเราสูญเสียคนสำคัญเนี่ยสมองเราจะเกิดภาวะโหยหาหรือว่าเรียกว่า yearning เนี่ยทำให้ส่วนประสาทการรับรู้หรือว่า sensory cortex เนี่ยทำงานหนักกว่าปกติเพื่อพยายามที่จะค้นหาคนนั้นๆที่อยู่ในสมองของเรา มันจะมีสองส่วนหนึ่งที่เรียกว่า amygdala อาจจะพูดผิดนะ amygdala ที่ใช้สำหรับการเก็บอารมณ์และส่วนสมองอาจจะเคยได้ยินชื่อคำนี้ว่า hippocampus ที่เก็บเรื่องความทรงจำ สมองสองส่วนนี้จะทำงานร่วมกันอย่างรุนแรงในช่วงของ เรม sleep อย่างที่จะบอกก็คือ gamma wave จะเป็นส่วนในเรื่องของการที่จะสื่อประสาทได้อย่างรวดเร็ว สมองสองส่วนนี้เลยทำงานอย่างอย่างรวดเร็วในช่วงที่ในช่วงที่เป็น เรม sleep เมื่อเราฝันถึงคนที่เราผูกพันเนี่ยข้อมูลความรู้สึกต่างๆ กลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกดึงออกมาจากสมองส่วนลึกของเราที่มาผสมประสานร่วมกัน หรือที่เขาเรียกว่าเป็น the emotional memory ที่เรื่องของเกี่ยวกับคนที่เราสูญเสียไปในชีวิต ทีนี้เนี่ยเมื่อมีการดึงข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยสมองเราจะสร้างภาพที่มันมีความเป็นกราฟิกระดับ Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค แปด เค อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเรียกว่าเป็น internal simulation หรือเป็นโลกจำลองที่เกิดขึ้นในสมองของเรา เมื่อไม่เมื่อไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอก สมองเนี่ยจึงสามารถใช้ทรัพยากรทั้งหมดในการใช้ gamma wave เนี่ยในการสื่อสารและในการดึงความอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคลคนนั้นออกมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงสัมผัสได้ถึงคนที่เรารักหรือคนที่เราจากไปแล้วเนี่ยได้อย่างชัดเจนเหมือนกับว่าเขามาอยู่ตรงนั้น อันนี้คือในมุมมองของวิทยาศาสตร์ ทีนี้ในมุมมองที่สองคือเกี่ยวเรื่องการที่ผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยหรือคนที่จากไปแล้วเนี่ยมาบอกในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ได้ยังไง มันจะมีส่วนหนึ่งของความจำที่เขาเรียกความจำที่ถูกลืมไปแล้วเนี่ยหรือว่าเรียกว่า cryptomnesia เนี่ยเป็นสมองส่วนบันทึก คุณสังเกตไหมว่าปกติเวลาเรามองเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยเราสมองเราจะจดจำทุกอย่างเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ทั้งที่เราไม่ได้อยากจะจำ เช่นเรามองเห็นภาพผ่านกล้องผ่านวิดีโอตอนนี้ คุณอาจจะไม่สังเกตหรอกว่าหลังฉากมันจะมีไฟอยู่หนึ่งดวง หลังฉากจะมีรอยด่างอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้แหละมันจะไปอยู่ในสมองของคุณที่จะไปลงไปบันทึกเป็นจิตใต้สำนึกหรือว่าเป็น implicit memory ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่สมองเราเนี่ยทำการเคลียร์ขยะเกิดขึ้น บางทีเราเลยไปเห็น detail บางอย่าง หรือเหมือนกับว่าคนที่เรารักเนี่ยมาบอก detail เรา บางอย่าง โดยที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีสิ่งสิ่งนี้อยู่ในบ้าน ทั้งที่เราเห็นสิ่งสิ่งนั้นทุกวัน อันนี้เป็นจุดที่ลองไปสังเกตกันดูได้ และสมองเราเนี่ยจะเก่งมากในเรื่องของเป็นเรื่องของการคาดเดา เพราะเขาพยายามสมองเราเนี่ยพยายามที่จะค้นหาความเชื่อมโยงเข้ามาประมวลผลและทำการคาดเดาว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนี้ อาม่าคนนี้มักจะเกี่ยวข้องกันกับถ้วยน้ำชาใบนี้อะไรเงี้ย มันจะเป็นเรื่องของเรื่องของการการจับคู่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นภายในสมองของเรา ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวเรื่องของว่าเวลาที่เราฝันถึงคนคนที่เสียชีวิตไปแล้วญาติของเราไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปแล้วเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่เราฝันถึงเขาอะเวลาที่เขามาหาเราหรือเวลาที่ญาติมาเล่าให้เราฟังว่าฝันถึงอาเจกคนนี้ แต่เขามาแล้วเขาดูหนุ่มขึ้นนะ เพราะอะไร เพราะว่าสมองของเราจะจำ peak version memory หรือภาพความทรงจำที่ประทับใจที่สุด เมื่อเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยสมองของเราเนี่ยจะได้รับความสูญเสียความโศกเศร้าต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการในการ self healing mechanism หรือเป็นการการเยียวยาจิตใจที่เกิดขึ้นภายในสมองของเรา เป็น emotional resolution ที่เกิดขึ้นทำให้ทำให้เราเห็นถึงมุมมอง เห็นถึงภาพจำที่สวยงามเกี่ยวกับคนคนนั้นเกิดขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงสมองของเราเนี่ยมันจะจำสิ่งที่มันสวยงามที่สุด เวลาเราเห็นเขาในความฝันหรือเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ย เราเลยเห็นเขาในเวอร์ชันที่ดูดีและสวยงาม อันนี้เป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ ใครจะไปทดลองอย่างไร อันนี้ก็แล้วแต่สุดแท้ ทีนี้จะกลับมาตอบคำถามที่ว่า ตอนที่เราฝันไปเนี่ย แล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วเราลืม หรือเราจะแฮ็กความฝันได้ไหม หรือที่เรียกว่า inception process เนี้ยหรือว่าการทดลองเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกเทคนิคนี้ว่า mnemonic induction of lucid dreams หรือว่า mild และ incubation หรือการบ่มเพาะความฝัน วิทยาศาสตร์เนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของการสั่งจิตได้ หรือว่าเป็น dream incubate คือการบ่มเพาะความฝันได้ทำไมการสั่งจิตก่อนนอนถึงทำได้จริง วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาอธิบายผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่า prospective memory หรือความจำในอนาคต เขาเรียกว่า the power of intent คือเมื่อเราสั่งจิตด้วยประโยคสั้นๆ ซ้ำๆ สมองส่วน prefrontal cortex หรือสมองที่บันทึกภารกิจที่ต้องทำเหมือนเป็น to do list ในสมอง แม้ในขณะที่เรานอนหลับเนี่ยสมสมองเราจะพยายามจะดึงหัวข้อเหล่านี้ขึ้นมาประมวลผลในช่วงที่มันเป็น R E M sleep เคยไหมว่าเวลาที่เราเหมือนจะตื่นไปสอบ เราจะฝันว่าต้องตื่นเจ็ดโมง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 สุดท้ายแล้ว มันเหมือนกับเราจะตื่นได้จริง ๆ จริง ๆ แล้วมันเหมือนกับมันเป็นการที่เรา pre command หรือสั่ง prompt ในสมองเราไว้ว่าเจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงสั้นๆ ซ้ำๆสั้นๆ ซ้ำๆมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้ถูกดึงมาประมวลผลในช่วงของ อาร์ อี เอ็ม sleep ทำให้เราอาจจะทำการตื่นขึ้นมาได้ทันตอน เจ็ดโมง ทีนี้ Targeted Dream Incubation หรือ ที ดี ไอ เนี่ยงานวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที Media Lab พบว่าเราสามารถชี้นำหรือไกด์เนื้อหาในความฝันได้ หากเราใช้สมองของเราอะจดจ่ออยู่กับหัวข้อนั้นๆ ในช่วงที่สมองของเรากำลังจะเคลิ้มหลับไป หรือใน process ที่เขาเรียกว่า hypnagogic ซึ่งเป็นช่วงที่คลื่นสมองเนี่ยจะเป็นอัลฟากับเตตาเราสามารถสั่งได้ว่าสมมุติว่าเราหมกมุ่นกับอะไรมากๆ จนเก็บไปฝัน เคยได้ยินคำนี้ไหมมันคือการ process ในความเชื่อของการแฮกสมองอย่างหนึ่ง ทีนี้ step ที่ สอง การทำสมาธิก่อนนอน การทำสมาธิก่อนนอนเนี่ยเหมือนเป็นการจูนคลื่นเพื่อให้พร้อมรับกับการส่งและรับข้อมูล ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มไฟฟ้าคลื่นไฟฟ้าที่เป็นในกลุ่มอัลฟากับเตตามันจะมี stage ที่เขาเรียกเป็น the bridge stage ซึ่งเป็นการกำหนดลมหายใจช่วยลดการทำงานของ sympathetic nervous system หรือระบบที่ตื่นตัว และไปกระตุ้น parasympathetic หรือเป็นระบบผ่อนคลาย เมื่อสมองเนี่ยลดคลื่นสมองเนี่ยลดลงจากระดับเบต้าที่มาแบบตื่นตัวเนี่ยเป็นเบต้าค่อยๆ relax ขึ้นเข้าสู่ wave ที่เป็นอัลฟาและเตต้าที่เป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ command หรือการเตรียมจิตเพื่อให้คลื่นเหล่านี้มันมีความพร้อมมากขึ้น stage ที่ สาม ก็คือ visualizing คือการสร้างภาพเหมือนในสมอง การนึกถึงใบหน้าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือญาติเนี่ย จริงๆ แล้วบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องมโน แต่มันคือการ priming สมองคือการเหมือนเป็นการสั่งงานสมองไว้เหมือนอย่างที่จะบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราพูดคำซ้ำๆสั้นๆซ้ำๆสั้นๆซ้ำๆมันเหมือนเป็นการสั่งสมอง แล้วก็เข้าไป input อยู่ในสมองแล้วเอาออกมาทำงานตอนช่วง อาร์ อี เอ็ม sleep โดยที่เราไม่รู้ตัว หลักการนี้เหมือนกันแต่มันเป็นการในเชิงของความภาพ เช่นเราจดจำภาพ visualizing อะไรที่มีความแบบมีความชัดเจน มีความมีความจดจำได้ซ้ำๆเป็นระยะเวลานานซ้ำๆทดลองเป็นระยะเวลานาน มันเหมือนเป็นการวาง bait หรือการวางเหยื่อล่อให้สมองว่า เมื่อคุณหลับไปแล้วดึงข้อมูลมาประมวลผลน่ะดึงภาพนี้สิ ที่เราทำการ priming หรือการทำ prompt ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราอาจจะถึงฝันถึงสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ ซ้ำๆได้ อันนี้คือเรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่ง way ในการทำ inception หรือการแฮกความฝัน แล้วทำไมเนี่ยเราจะต้องจดทันทีเมื่อเวลาเราตื่นขึ้นมาจากความฝันเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่า มันจะมีสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่จะทำการป้องกันไม่ให้มีการ rewrite หรือว่าทำการ write ข้อมูลเพิ่มเข้าไปในสมองในช่วงเวลาที่เราทำความฝันมันเลยเหตุผลว่าทำไมเมื่อเวลาเราตื่นขึ้นมา สิ่งที่เราจำเนี่ยมันถึงหายไป ในช่วงที่เราฝันเนี่ยสารอะซิทิลโคไลน์เนี่ยในสมองจะสูงมากช่วยให้เกิดภาพความฝัน แต่สารโนราดรีนาไลน์เนี่ยที่ช่วยในการบันทึกความจำระยะยาวเนี่ยจะต่ำมาก มันจะเป็น eraser effect ก็คือทันทีที่คุณลืมตาแล้วแล้วเริ่มขยับตัวเนี่ยสารโนราดรีนาลินจะพุ่งสูงขึ้นเพื่อเตรียมร่างกายให้มันตื่นขึ้น แต่เนี่ยมันจะดันไปลบสัญญาณของอะซิทิลโคไลน์ทิ้งในทันที ซึ่งเป็นความทรงจำในระยะยาวเนี่ยทิ้งไป มันก็เลยจำไม่ได้ ทีนี้เนี่ยมันมีการวิจัยพบว่าเราจะลืมความฝันไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีแรกหลังจากที่เราตื่น และลืมไปเกือบหมดเลยคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาทีหลังจากตื่น หากไม่มีการจดบันทึกหรือทวนซ้ำในทันที การจดบันทึกคือการย้ายข้อมูลจาก temporary storage ที่เราเห็นเนี่ยไปสู่การเป็น permanent storage ในขณะที่ตื่น หลักๆแล้วสรุปง่ายๆเนี่ยการทำ inception คือการ input ข้อมูลซ้ำๆสั้นๆ ซ้ำๆสั้นๆ ลงไป เพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถูกดึงออกมาในช่วงเวลาของการทำ อาร์ อี เอ็ม sleep ทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ หรือว่า พุทธศาสนาหรือว่าศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความฝันจริงๆแล้วก็คือความฝัน ความฝันคือกลไกหรือโบนัสที่เกิดขึ้นจาก process การนอนของร่างกาย ความฝันเนี่ยอาจจะเป็นรหัสลับที่จิตใต้สำนึกเนี่ยเขียนถึงเราเขียนถึงคุณหรือเขียนถึงใครก็แล้วแต่ หรือว่ามันอาจจะเป็นจดหมายที่ส่งมาจาก โลกวิญญาณก็ได้ แต่ไม่ว่าฝันนั้นมันจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายเนี่ยอย่าลืมว่าสติในตอนตื่นสำคัญที่สุด ฝันเนี่ยอาจจะเป็นรหัส หรืออาจจะเป็น coding หรืออะไรบางอย่างที่ส่งมาในตอนกลางคืนแค่ชั่วข้ามคืน แต่จริงๆแล้วการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายตอนที่เราลืมตาอยู่ หรือสิ่งที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยคือของจริงที่จะอยู่คู่กับคุณไปตลอด เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ควบคุมโชคชะตา ของตัวคุณเอง คือการลงมือทำในตอนตื่นให้ดีที่สุด คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่วยด้วย มู talk ช่วยด้วย on tour และทุกๆคอนเทนต์ของแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอรวมถึงทุกๆคอนเทนต์ของแจ็ค blackjack ด้วย ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขและตื่นมาพบกับพลังงานดีๆ สิ่งที่รออยู่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ที โอ เอ Gold สีทอง ที โอ เอ สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง ที โอ เอ แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง